ภาพล่าสุด จุ๋ม แสงระวี มีสง่าราศีหลังซ่อนตัวนาน 30 ปี อับอายกว่า 30 ปีไม่ยอมออกสื่อให้เห็นหน้า ล่าสุดใน 3 ทศวรรษ จุ๋ม แสงระวี มิสไทยแลนด์เวิลด์ 2529 ปรากฏตัวมีสง่าราศีกว่าเดิม ที่มีการกระชากมงกุฎกลางเวทีได้เป็นตัวแทนสาวไทย ไปประกวดมิสเวิลด์ปี 1986 ที่อังกฤษนาทีเพื่อน นางงามไม่พอใจในผลตัดสิน จึงกระชากมงกุฎจากศีรษะของแสงระวีไปให้นางงามรองอันดับหนึ่ง ซึ่งหลังจากได้คว้ามงกุฎมิสไทยแลนด์เมื่อปี 2529 แล้ว เธอได้รับการติดต่อจากค่ายเพลงคีตา ให้เป็นนักร้องในสังกัดออกอัลบั้มแมงมุมขยุ่มหัวใจ เมื่อปี 2534 ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมากนอกจากนี้ ยังมีผลงานละครหลายเรื่องอาทิระบำไฟ ดวงตาสวรรค์ มีนอกกฎหมาย ตะกายดาว แม่เบี้ย และเหลี่ยมลูกไม้หลังจากหมดสัญญากับคีตาแล้ว จุ๋ม แสงระวีก็หายหน้าหายตาไปจากวงการโดยสมรสแล้ว และมีบุตรชายหนึ่งคนล่าสุดมีการแชร์ภาพที่บอกว่าเป็นภาพล่าสุดของจุ๋ม แสงระวีในวัย 53 ปีทั่วโลกโซเชียล ซึ่งในภาพนั้นเธอเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนมากเลยทีเดียว แต่นั่นก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะเจ้าตัวร้างลาจากงาน ในวงการไปนานนับ10 ปีเพื่อเป็นแม่บ้านเต็มตัวแต่เชื่อว่าแฟนเพลงของแสงระวีอัศวรักษ์ยังคงคิดถึงเสียงของเธอ ที่ย้อนกลับไปฟังเมื่อไหร่ก็ยังประทับใจเหมือนเดิม โดยแสงระวีอัศวรักษ์ตัดสินใจหยุดรับงานแสดงในทุกๆ ด้าน และอำลาวงการบันเทิงไปในช่วงปลายปีพุทธศักราช 2536 หลังจากประสบความสำเร็จ ในฐานะนักแสดงและนักร้อง และไม่ออกงานนานถึง 30 ปีล่าสุด จุ๋ม แสงระวีได้ปรากฏตัวในงานกาล่าพรีเมียร์ภาพยนตร์แอนิเมชันซาตรา ซึ่งอำนวยการสร้างโดยคุณออสผู้เป็นสามี ซึ่งสร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับของเธอทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ไม่น้อย มาชมภาพเธอในตอนนี้กันค่ะตำนานที่โด่งดังของเราเรียกว่ายังสวยแม้จะเปลี่ยนไปนิดหน่อย ตามกาลเวลา